ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งครับวันนี้ มาปลูกข่าเหลืองครับหลังจากที่เมื่อวานได้ปลูกตะไคร้ ปลูกขมิ้นปลูกกระชายวันนี้ผมจะมาปลูกข่าเหลืองนะครับอันนี้คือข่าเหลืองที่ได้ขุดมานะครับขุดมาจากทางนู้นนะครับ ข้างๆสวนยางฝั่งทางด้านนู้นครับริมๆที่มีกล้วยด้วยนะเพราะขุดมานิดๆหน่อยๆครับ และวันนี้ก็จะมาลงระหว่างต้นกล้วยครับ ก็ได้วางทิ้งไว้แล้วนะครับก็ทยอยขุดมาเรื่อยๆครับก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ กำลังออกหน่อนะเพราะว่าช่วงนี้เข้าสู่ช่วงหน้าฝนก็จะมา ลงระหว่างระหว่างร่องกล้วยนะครับอย่างเช่น กล้วยสองต้นระยะห่างระหว่างนี้ผมก็จะ ลงสองกอนะครับ ตรงนี้ครับ นี่แหละนะครับอันนี้คือ ต้นกล้วยที่กำลังจะแทงหน่อขึ้นมานะครับ แล้วก็จะวางไว้ระยะห่างก็ประมาณนี้ครับ เผื่อเขาจะโตแล้วก็แตกกอขึ้นมานะครับ ก็วางไว้นะครับก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับทางนู้นด้วย นะครับซึ่งวันนี้ปลามาปลูกไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ ส่วนที่ท่านเห็นตรงนั้นก็จะเป็นต้นพริกนะครับ ต้นพริก โซนนู้นนี่เป็นตะไคร้ปลูกเยอะไว้แล้วนะครับ มีพริกมีข่านะครับวันนี้มาลงข่าเหลือง นะครับหลังจากที่ข่าแดงเราได้ลงแซมไว้ด้านนู้นแล้วนะครับระหว่างร่องกล้วย สองสามร่องแล้วนะครับวันนี้ เอาข่าเหลืองมาลงก็มาคอยดูกันต่อไปนะครับว่า หลังจากที่เราลงแล้วนะครับ สวนกล้วยนะครับที่ผสมผสานหลายๆอย่างเข้ารวมกันเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับซึ่งฝั่งนี้ก็ ตรงนี้ครับ อันนี้เป็นไผ่กิมซุงครับตัดแล้วก็มาเสียบไว้เลยนะครับ ท่อนใหญ่นะครับ ตรงนี้ครับเลยมานิดหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นน้อยหนาครับ น้อยหนาใส่ถุงดำเลยนะครับไม่ต้องแกะถุงดำออกก็วางลง กล้วย น้อยหนา ไผ่กิมซุง <laughs> เยอะเลยนะครับข่าเหลือง มีพริกนะแล้วก็จะมีกระชายกับขมิ้นอยู่โซนนู้นครับไล่ไปเรื่อยๆที่เห็นขาวๆนั่นแหละนะครับตรงนั้นก็คือกระชายแล้วก็ขมิ้นนะครับก็มาดูสวนผสมผสานนะครับหลังจากนี้ประมาณเดือนสองเดือนผมจะอัปเดตให้ทุกท่านได้ดูเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็มาดูอีกสวนหนึ่งที่ปลูกใหม่นะครับก็อยู่ที่ประมาณสักหนึ่งเดือนครับกล้วยหนึ่งเดือนส่วนกระชายก็ ลงไปเมื่อวานตะไคร้ก็ลงไปประมาณ สามสี่ วันที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวเราจะอัปเดต ความเคลื่อนไหวให้ได้ดูเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็คงจะเพียงเท่านี้ก่อนนะครับมารีวิวให้ท่านได้ดูในเรื่องของข่าเหลืองก่อนที่จะลงปลูกระหว่างร่องกล้วย เขียนครับ